เตรียมผิวก่อนการแต่งหน้าด้วยผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่มอบความชุ่มชื้นและสัมผัสเบาสบาย Giffarine Light Makeup Foundation เฉดสีใหม่สำหรับผิวขาวเหลือง เรียบเนียนทันทีปกปิดติดทนนานตลอดวัน Giffarine Innovia ทรี ดี Brow Pencil เฉดสีใหม่ โทนสีน้ำตาลแดง ให้คิ้วสวยอย่างเป็นธรรมชาติ Giffarine Innovia Eye Collection Golden Celebration Set palette สุดพิเศษ สิบ เฉดสีทองและน้ำตาล เปล่งประกายสุดหรู น่าค้นหา Giffarine Innovia Ultra Smooth Eyeliner Eyeliner สูตรใหม่ รูปแบบหัวฟองน้ำ cushion ปลายเรียวเล็ก ให้ดวงตาสวย คมกริบ ดำสนิท ไม่มีสะดุด Giffarine Innovia Eye Collection Power Red Set palette สุดฮอตที่ต้องมี ปลุกพลังความสนุกด้วยเฉดสีแดงและชมพู Giffarine My Destiny Makeup Set รุ่น Limited Edition Set Brush On พร้อม Eyeshadow ที่ Beauty Lover ทุกคนต้องมี